อนุบาลอนุบาล ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วถามหน่อยพี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 3 5 3 6 6ตูดกระดกแล้วชอบมาชอบมาชอบมา ชอบชอบก็บอก ไม่ชอบก็บอก ไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องราคา รักกันชอบกันไม่ต้องมาเงินตราให้รักจริงๆเถอะจะกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกลอกลิ้นไม่จริงนะลาจ้า อย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา อ้าวสู้ลูกสู้ อ่ะชอบนะชอบนะรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วถามหน่อยค่ะพี่ชอบมาชอบมาชอบมา40 40 40ชอบมาชอบมาชอบมาถ้าตัวขนาดนี้เซ็กซี่ละขนาดไหน ไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวาทุกส่วนเต็งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงละจ้ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตาและชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาหรอกเธอ ถ้าชอบมาเหอะให้เมียเพลอถึงหน้า โอ้ยสนุกมากเลย แข็งแรงมาก เออ เก่งจังเลย ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วถามหน่อยพี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 3 5 สูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้ เซ็กซี่ละขนาดไหน ไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวาทุกส่วนเต็งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตา และชอบไม่ลา ไม่ละละลาหรอกเลย ถ้าชอบมาเหอะให้เมียเพลอถึงหน้าเห็นชัดมากเลย ชอบมาขอบคุณชอบมา รูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วถามหน่อยค่ะพี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 3 5 0ร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วถามหน่อยค่ะพี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4เฮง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  ชอบมาชอบมา รูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วถามให้หน่อยค่ะพี่ชอบมาชอบมา ชอบมา3 4 24 3 5 0 100กว่าชอบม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 า ชอบมา ปรบมือดี ขอบคุณค่ะขอโทษค่ะ โอเคใช่ไหมคะ ให้พี่เดินไหม ไม่เดินนะไม่เจ็บใช่ไหมอีกทีไหมอีกทีไหมโอ้ไม่ต้องนะโอเค <laughs> สวยจังเลยคุณพี่ สวัสดีค่ะท่านโอ้นั่งอยู่ฝั่งโน้นเหรอคะสวัสดีค่ะ <laughs> คุณหมอได้ข่าวว่าเมื่อปีที่แล้วนี่ก็อะไรลูกอะไรคะ อ๋อสวัสดีว้ายตายแล้วน่ารักอะลูกใครอ่ะ โอ้ยอยากได้อ่ะพ่ออยู่ไหนเนี่ย
อยากได้เด็กหน้าตาน่ารักแบบนี้เหรอคะ
เอาดนตรีมาเลยดนตรีมาเลยดนตรีมาเลยเอออยากได้
อยากได้เหรอก็ไปนอนกับพ่อเขาสักคืนจะได้อย่างนี้เลยเหรอ
อยากได้ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี